อุปทานหมุนเวียนของ Shiba เริ่มค่อยๆเพิ่มขึ้น เนื่องจากมีการเผาไหม้ของโทเค็นเป็นประจำ อย่างไรก็ตามผู้ใช้ทวิตเตอร์ Shiba Burn ได้รายงานว่าเว็บไซต์การเผา Shiba Inu ที่เพิ่งสร้างขึ้น แสดงให้เห็นว่าอุปทานเพิ่มขึ้นอีกครั้งเมื่อมีเหรียญไหลเข้ามามากขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับเหรียญ Shiba หรือนี่จะเป็นสัญญาณการกลับตัววันนี้ผมไฮยีน่าจะมาสปอยให้ทุกคนได้ฟัง กล่าวสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนวัยรุ่นคริปโตทุกท่านนะครับ วันนี้มาอยู่กับผมอีกเช่นเคยในช่องไฮยีน่าวันนี้ผมมีข่าวสารข้อมูลดีๆจากเหรียญ Shiba มาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟัง Twitter ทีมงาน Shiba Burn เริ่มเปิดตัวเว็บไซต์ที่คัดลอกข้อมูลจาก Ethereum Scan ที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกรรม burn เหรียญ Shiba Inu ได้ทวิตว่าอุปทาน Shiba บนเว็บไซต์นี้อาจเพิ่มขึ้นในไม่ช้า Shiba Burn อธิบายเรื่องนี้โดยบอกว่าผู้ใช้บางคนกำลังถอนเหรียญ Shiba ของตนเองออกจากโปรแกรมการปักหลักบนแพลตฟอร์ม Shiba Swap โดยส่งเหรียญเหล่านี้กลับเข้าสู่ระบบหมุนเวียน อย่างไรก็ตามจำนวนโทเค็น Shiba มีมหมุนเวียนสามารถกระโดดขึ้นและลงได้ขึ้นอยู่กับว่าผู้ถือใช้เหรียญคริปโตมีมของพวกเขาออกจาก Shiba Swap หรือในทางกลับกันกำลังวางโทเค็นบนโทเค็น 21.4 ล้าน Shiba ถูกเผาเป็นถ่านตามเว็บไซต์เดียวกันในช่วง 26 ชั่วโมงที่ผ่านมา Shiba Inu จำนวน 21,391,140 Shiba ถูกเผาออกจากปริมาณการหมุนเวียนโดยรวมของ Shiba Inu เหรียญทั้งหมด 19,156,573 เหรียญถูกเผาใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา และอีก 2,234,567 เหรียญ Shiba Inu ถูกทำลายใน 2 ชั่วโมงหลังจากนั้น หนึ่งในทีมธุรกิจที่เผาเหรียญ Shiba เป็นประจำคือโบรกเกอร์นำทีมโดยสตีเวน คูเปอร์ พวกเขาได้ทำลายโทเค็นมีมเหล่านี้ส่งไปยังกระเป๋าเงินที่ไม่สามารถใช้จ่ายได้ ตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคมปี 2564 ที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้พวกเขาเผาเหรียญ Shiba ไปแล้ว 8 ล้านเหรียญ Shiba ในระหว่างปาร์ตี้ burn ที่ถ่ายทอดสดบน YouTube ในช่วงเหตุการณ์ก่อนหน้าวันที่ 26 ธันวา พวกเขาทำลายโทเค็นเป็นจำนวน 239.6 ล้านโทเค็น งานปาร์ตี้ครั้งนี้ต่อไปจะเกิดขึ้นอีกในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ และหม้อที่เผาไหม้จนถึงตอนนี้มี Shiba มากกว่า 47 ล้านตัว ทวิตเตอร์ล่าสุดของคูเปอร์กล่าวว่าเขาวางแผนที่จะเผาเหรียญโทเค็นมูลค่า 100,000 เหรียญดอลลาร์ในครั้งต่อไป นั่นคือคำสั่งเทียบเท่ากับ 3,400 ล้าน Shiba และในปัจจุบันราคาของเหรียญ Shiba มีราคาอยู่ที่ 0.0093 ต่อเงินบาทไทย ยังคงเป็นจุดสัญญาณของการซื้อเพื่อเก็งกำไร อย่างไรก็ตามสำหรับนักลงทุนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นที่อยากจะเสนอหรือแลกเปลี่ยนความรู้สำหรับกลุ่มนักลงทุน ก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้สำหรับวันนี้ผมและทีมงานคงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดี